สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Adwise The Insider นะครับ เจาะลึกเบื้องหลังงานที่ปรึกษาการเงินที่คุณไม่เคยรู้นะครับ วันนี้เหมือนเดิมเราอยู่กับน้องโบนะครับ เห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้นะครับ มีประสบการณ์ 12 ปีแล้วนะ ปีนี้ใช่ไหม 12 ปี
ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยถึง ธีมจากนี้ไปประมาณเดือนถึง 2 เดือน
อืม
คิดว่านะ จะเป็นซีรีส์ของการคุยเรื่องอาชีพที่ น่าสนใจที่จะสามารถเปลี่ยน ตัวเองนะมาทำงานเป็นงานที่ปรึกษาการเงินได้ โดยเราจะเจาะลึกเรื่องพวกจุดแข็ง เนาะ
อือฮึ
หรือ skill หรือทักษะเป็นหลักเลยที่อาชีพนั้นๆน่ะมีแล้วน่าจะเหมาะกับงานนี้
ค่ะ
นะครับสำหรับเทปแรกนะจะอาชีพที่ใกล้เคียงกับเรามากๆเลยคือ Relationship Manager หรือถ้าเอาภาษา ง่ายๆก็ RM Bank
อืม
ที่เวลาเราเข้าไปที่แต่ละสาขาเราก็จะเห็นพี่ๆสาขาเนี่ยนั่งอยู่นะครับ จริงๆตรงนั้นนะมีตำแหน่งงานนะด้วยความที่เป็นอดีตเด็กแบงก์ก่อนนะเล่าพื้นฐานก่อนก็ได้ ก็จะมีกลุ่มที่เป็น ให้บริการชื่อโบราณก็เรียกพวก teller
อืม
และสมัยยุค ต่อมาก็customer service นะ CSO นะครับ
อืม
ต่อมาเราก็จะมีกลุ่มหนึ่งพี่ๆกลุ่มที่เป็นคนคอยคุย product อื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่เคาน์เตอร์เปิดบัญชีฝากเงินกลุ่มนี้เขาเรียกว่า marketing officer เราก็จะพูดถึงอาชีพกลุ่มนี้แหละ สัปดาห์นี้เนาะกลุ่ม marketing officer หรือ RM ของแบงค์
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยว detail เป็นไง เดี๋ยวเรามาลองพูดคุยกับน้องโบกัน เริ่มที่คำถามแรกประเด็นแรกเลยเนาะเราจะคุยกันถึงว่างานเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะภาพลักษณ์มันดูดีนะหนุ่มแบงค์สาวแบงค์เนาะ
อืม ค่ะ
สมัยอดีตเมื่อ10ปีที่แล้วพี่ก็เคยเป็นเด็กแบงค์เกิน10ปีแหละเป็นเด็กแบงค์มาก่อน
ค่ะ
เวลาบอกแนะนำเพื่อนบ้านบอกว่าอ๋ออยู่เป็นพนักงานแบงค์นี้สาขานี้ทุกคนก็ชมหมดเลยแต่งตัวดีดูดีใส่สูทผูกไท
อืม ค่ะ
ทำงานห้องแอร์รู้เรื่องการเงิน
อืม
อยากถามน้องโบให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วงานนี้มันมีประเด็นของความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนยังไงบ้างอะไรเงี้ยที่เราอาจจะนึกไม่ถึงมัน
โอ้จริงๆจริงๆในมุมความเสี่ยงตอนนี้ น่าจะนึกออกอย่างง่ายๆกันหลายข้อแล้วเนาะ
อืม
อย่างชัดเจนเลยก็คือในเรื่องที่เทคโนโลยี AI เข้ามา
อืม
รวมไปถึงสาขาธนาคารก็ลดจำนวนลง
ก็คือใช้เทคโนโลยีมากขึ้นคนก็ใช้งานน้อยลง
ใช่ ใช่ความเสี่ยงหลักๆที่เห็นอย่างชัดเจนก็เรื่องการตกงานเพราะว่าลดตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้ลงไป
อืม
รวมไปถึงอันที่เราอาจจะมองไม่เห็นในภาพแรกแต่มันซ่อนอยู่ก็ในมุมของการที่พนักงานไม่ว่าจะเป็น RM ธนาคารหรือ Private Wealth นะคะที่เข้าหาลูกค้าไปแนะนำสินค้าการเงินของธนาคารไม่ว่าจะเป็นประกันกองทุน
อืม
หรือ Product การเงินอื่นๆ สิ่งที่ ต้อง ได้รับมอบหมายก็คืออะ KPI เรื่องยอดขายเรื่องเป้า
เป้า
สินค้าการเงินต่างๆว่าต้องทำให้ได้ตาม ยอดที่เขากำหนดมา ใน Product ที่ทางธนาคารหรือสถาบันการเงิน
กำลังผลักดันอยู่
เน้นผลักดันอยู่ในช่วงนั้นๆซึ่งบางทีมันก็บอกไม่ได้เนาะลูกค้าต้องการแบบหนึ่งแต่ว่า
เราโดนสั่งมาให้ต้องพยายามขายอันเนี้ย
อา ใช่ มันก็อาจจะมีความเครียดความกดดัน หนักๆหน่อยก็อาจจะมีปัญหา สุขภาพจิตได้หรือบางคนก็ที่เจอก็คือมาเล่าให้ฟังว่า burnout รู้สึกว่าแบบ
อืม
เออต้องแนะนำในสิ่งที่
มันขัดแย้งกับมุมมองที่เหมาะกับลูกค้า
เออ ค่ะ
แต่ก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรหรอกแต่ว่า
อืม
ก็แค่ต้องทำตามหน้าที่ที่นายจ้างสั่งมา
ถูกต้อง
assign มาเท่านั้นเอง
อืม
เออก็ถ้าเกิดผู้ฟังคนไหนเคยไปธนาคารอ่ะแล้วไปแบบเช้าๆธนาคารยังไม่เปิดอ่ะใกล้ๆเปิดอะไรเงี้ย แล้วเห็นเขารวมตัวคุยกันอยู่นั่นน่ะเนี่ยคุยเรื่องเป้า
อืม
<laughs> คุยเรื่องเป้าคุยเรื่องวันนี้จะไปคุยกับลูกค้าคนไหนจะติดต่อใคร
ค่ะ
จะขายอะไรได้บ้างวันนี้หรือวันนี้มีนโยบายอะไรจะผลักดัน
ค่ะ
product อะไรวันนี้อยากจะเร่งอะไร
อืม
นั่นแหละครับพี่ธนาคารเขากำลัง เครียดกันอยู่นะครับก็ให้ทุกคนเข้าใจไว้นะครับจริงๆแล้วคือพี่ๆธนาคารเนี่ยไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรหรอกคือเขาก็ทำตามหน้าที่ตามจ็อบที่ได้รับมอบหมายมา
อืม ที่ได้ ใช่
นะครับจริงๆสินค้าการเงินทุกชิ้นน่ะมันมี จุดแข็งจุดอ่อนของมันอยู่แล้วสิ่งที่เราได้มาถ้าเราใช้ให้ถูกเลือกให้ถูกอ่ะ
อืม
มันก็ดีกับเรา
ถูกค่ะ
นะครับอันนั้นก็ชัดเจนคำถามแรกเนาะถ้า scope ก็คือเป็นเรื่องของความ เรียกว่าความเครียดในการทำงานแล้วกัน
อา
ที่บางทีเราอาจจะต้องรับเป้ารับยอดเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางทีขัดกับความรู้สึกยิ่งเป็นคนที่สอบ license สอบ cert เยอะๆบางทีก็จะมีความรู้เยอะก็จะรู้สึกว่าคุยกับลูกค้าคนนี้จริงๆต้องการ product อย่างอื่นนะแต่วันนี้ต้องพยายามคุยตัวเนี้ย
หรือ หรือที่ที่ตัวเองอยู่ไม่มีสินค้าประเภทนี้อา
แต่ก็ต้องพยายามหาของปิดการขายให้ได้
ถูกต้อง
มันก็จะเครียด
ค่ะ
นี่เป็นคำถามแรกนะครับก็ถือว่าชัดเจน นะครับแต่ก็ตอกย้ำอีกทีนะพี่เขาจริงๆก็ทำตามหน้าที่นะครับเราในฐานะลูกค้าจริงๆเป็นคนที่ตัดสินใจมีอำนาจที่สูงสุดนะครับแล้วก็เลือกได้ปฏิเสธได้ตอบรับได้นะครับขอให้เข้าใจความเสี่ยงจุดอ่อนจุดแข็งก่อนแล้วกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้มาประเด็นที่2ละทำงานแล้ว ก็ต้องพูดเรื่องรายได้
ค่ะ
งาน RM เนี่ยจริงๆพี่ก็มีความเข้าใจประมาณนึงแหละเคยเป็นแบงก์มาก่อนแต่ว่าให้คนที่เรียกเป็น fresh eye ในเรื่องนี้พูดให้คนฟังดีกว่าว่าในเรื่องของรายได้ RM เนี่ยเทียบแล้วกับงานfinancial advisor เนาะหรือ FA ที่ออกมาทำงานอิสระ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน
ถ้าเป็น RM อะค่ะหรือว่าถ้าเป็น Wealth ของทางสถาบันการเงินเนาะสิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยเขามีเงินเดือน มีฐานเงินเดือนชัดเจนว่าแต่ละเดือนได้เท่าไรนะคะแล้วก็แต่ก็มี KPI เนาะต้องทำยอดทำเป้าตามที่กำหนดมานะคะแล้วก็อาจจะได้ค่าคอมมิชชันบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงมากตามที่ทำได้
สมัยที่พี่อยู่อะ บางธนาคารก็ไม่ได้ให้
ค่ะ
เลยนะคือเรียกว่าให้แต้มให้แต้มให้คะแนนให้แต้มให้ตำแหน่งแต่ตังค์อ่ะไปรอปรับเงินเดือน
ให้ตำแหน่ง ให้คะแนนให้คะแนน ค่ะ อืม
หรือโบนัสนู่นเลย บางธนาคารให้แต่ให้น้อย
ใช่ก็มันจะต่างกันตรงเนี้ยที่ค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องของเพดานรายได้รายได้ที่มีโอกาสจะได้รับ ตามทักษะที่มีหรือตามความสามารถที่ทำได้ถ้ามาเทียบกับงานเป็นที่ปรึกษาการเงินหรือเป็นนักวางแผนการเงินอันเนี้ยอยู่ที่ผลงานที่เราทำได้จริงเลยแปลว่ามันไม่มีเงินเดือนรองรับนะแต่ถ้าเราดูแลลูกค้าได้ดีได้เยอะนะคะรายได้เราก็ตามนั้นเลยไม่มีเพดาน
อืม อืม อืม
มากั้นความสามารถของเราไว้หรือมากั้นการเติบโตของเราไว้ นะคะ
อ่ะพูดถึงการแต่ก็คือหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ใช่
ถ้าอยู่ในธนาคารเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คือเงินเดือนขึ้นฐานเงินเดือนขึ้นกระบอกเงินเดือนมันปรับ
อืม ค่ะ
แต่เอาจริงก็มาพร้อมความรับผิดชอบที่หนักขึ้นจากเดิมเรารับผิดชอบเป้าเราคนเดียวกลายเป็นรับผิดชอบทั้งสาขาก็ได้หรือทั้งพื้นที่
อืม ก็คือความรับผิดชอบสูงขึ้นหรืออีกมุมหนึ่งเรื่องคนด้วยค่ะในมุมของ ข้างนอกเนาะอยู่สถาบันการเงินการที่เราจะขึ้นตำแหน่งอาจจะไม่ได้ factor ที่เราคนเดียวก็ต้องดู
อืม
คนที่อยู่มาก่อนเราด้วยว่า
อ่ะ พูดง่ายๆคือองค์กรนะมันเหมือนพีระมิดแหละ
อา ใช่
ยิ่งขึ้นข้างบนเนี่ยความรับผิดชอบยิ่งสูงแต่ว่าจำนวนคนมันก็จะน้อย
ใช่การแข่งขัน
น้อยลง การแข่งขันมันก็จะเยอะขึ้น
อืม
อันนั้นการที่จะขึ้นไปข้างบนได้ก็ต้องมีทั้งคนดึงคือเจ้านายข้างบนดึงขึ้นไป
กับ
และเพื่อนร่วมทีมหรือลูกน้องดันขึ้นไปด้วย
ดันเราขึ้นไปไหม
อ่า
ทั้งสองฝั่งช่วยให้เราขึ้นไปได้หรือเปล่า
เออแต่งานนี้งานอะแล้วงาน
เออ
FA อิสระล่ะสั้นๆเราเป็นไง
ธุรกิจอิสระก็คืออยู่ที่เป้าหมายเราจะเน้นในการขยายลูกค้าถ้าพัฒนาความสามารถของเราแล้วเราขยายรับลูกค้าได้เยอะขึ้นเราอาจจะมีผู้ช่วยเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับขนาดลูกค้าที่ใหญ่ขึ้นรายได้เราก็สูงขึ้นตามนะคะหรือ
อืม
พัฒนาทักษะในมุมของความสามารถ หรือแผนในการที่เราดูแลลูกค้าบางคนอาจจะแบบถนัด Single Plan เป็นแผนเดี่ยวๆ พอพัฒนาตัวเองเยอะขึ้นทำเป็นแผนองค์รวม
อืม
scope ในการให้บริการสูงขึ้นสินค้าที่แนะนำให้ลูกค้าได้ตอบโจทย์แผนการเงินมากขึ้นกว้างขึ้นรายได้ก็ขยายตามช่องทาง
การให้บริการได้
ของ การให้บริการได้มันก็ได้รูปแบบหนึ่งหรือรายได้จากการที่ขยายทีมของเราเองซึ่งไม่ได้บังคับเนาะก็อยู่ที่ใครสนใจต้องการอยากเติบโตในมุมขยายลูกค้าหรือขยายทีมมันก็จะมีช่องทางรายได้เยอะขึ้น
อ่า อืม หลากหลายมากขึ้น
โดย ใช่โดยที่มีอิสระ พ็อยนต์ก็คืออิสระในการเลือก
เลือกแนวที่ชอบได้อ่า
อา เลือกลูกค้าที่ชอบได้
อ่า
ลูกค้ากลุ่มไหนไม่ได้โดนบังคับด้วย location
อืม
ไม่ได้โดนบังคับด้วยอายุหรืออาชีพลูกค้ากลุ่มที่เราชอบที่เราถนัดที่เราคุยกันรู้เรื่อง
เลือกได้กระทั่งนิสัยลูกค้าสไตล์ลูกค้าที่เราอยากดูแล
ใช่
อ่า
ซึ่งถ้าไปเทียบกับถ้าเห็นชัดก็อาจจะเป็นธนาคาร ถ้าทำงานถึงจุดๆหนึ่งเกิดเราย้ายธนาคารหรือแค่ย้ายสาขา
อืม
ลูกค้าอาจจะไม่ได้ตามมาด้วย เราอาจจะต้องไปเริ่มใหม่แต่ถ้าเรามาเป็นนักวางแผนการเงินอยู่กับ
อืม
Money Adwise ยกตัวอย่างนะคะถ้าอยู่กับ Money Adwise ก็คือก็ดูแลลูกค้ากันไปยาวๆลูกค้าก็จะติดเราไปติดตัวเราไปเรื่อยๆได้
อืม โอเค พูดง่ายๆก็คือว่ามีอิสระแหละ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งมีการการันตีอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้มีการการันตีแต่มีอิสระในการเติบโตที่มากขึ้นเรียกว่ามีเหมือนเปิดช่อง upside
อาใช่ค่ะ
ของรายได้เนาะแล้วก็การเติบโตไม่ได้อยู่ที่ผลงานล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับว่าใครจะดันไม่ดัน
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่กลับกันถ้าเป็นอยู่ในองค์กรโอเคมันดูสีเขียวประมาณนึงแต่ก็มีข้อจำกัดและการเติบโตก็ต้องอาศัยตำแหน่งว่างก่อนมีคนผลักดันมีคนดึงขึ้นไป
ค่ะ
ถึงจะเติบโตได้เนาะ
ใช่
เออก็พูดง่ายๆคือถ้าทุกคนเนี่ยดูเทปนี้แล้วเกิดสนใจงานนี้แล้วมาร่วมทีมกับเราเนี่ย จริงๆทุกคนโตแซงเราได้หมดเลยขอแค่คุณขยันทำงานแล้วมีผลงานจริงๆเนี่ย
อาถูกต้อง
เราสองคนไม่มีสิทธิ์ไปห้ามถ้าคุณจะเติบใหญ่ขึ้นไป
ค่ะ อืม
เรามีแต่ผลักดันให้เติบโตนะครับงั้นก็อันนี้เป็นคำถามที่2เนาะเรื่องเงินเรื่องการเติบโตนะครับยาวเลยนะเดี๋ยวเราไปที่คำถามที่3กันนะครับ คำถามต่อมาเลย เรื่องของประเด็นจุดอ่อนจุดแข็งในอาชีพแล้วรายได้แล้วเวลาล่ะ เรารู้ว่าอยู่ธนาคารก็มีข้อจำกัดเนาะเรื่องงานต้องเข้าออกงานตามเวลาหรือบางทีก็ทำโอทีด้วยบางทีระหว่างวันไปเจอลูกค้าเย็นมาทำงานต่อ
ค่ะ อืม
อ๋อแล้วเมื่อเทียบกับงาน FA อิสระล่ะแบบหรือถ้าทำกับ Money Adwise เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
จุดต่างเด่นชัดเลยก็คือการกำหนดตารางเวลาชีวิตเราเองได้เนาะ
อืม
ถ้ากับ Money Adwise อะค่ะคือเรามีความรับผิดชอบในการนัดหมาย ลูกค้าผู้รับบริการของเราเนาะแต่เราสามารถเลือกได้จากนั้นเขาวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์เวลากี่โมง
เราสะดวกเวลาไหน
ใช่
กับลูกค้าก็สะดวกเวลาชนกันพอดี
อา
ก็นัดตามนั้น
ใช่ค่ะใช่ บางท่านเนาะที่มาอยู่ในทีมเราก็คือมีต้องรับส่งลูกตอนเช้า อา
อืม
แต่ก็สามารถทำงานนี้ได้ก็คือ manage เวลารับส่งลูกแต่เวลางานก็ไม่เสียก็นัดลูกค้าตามที่ตั้งใจได้
ก็ เช้าเช้าไปส่งลูกก่อน
อืม
ช่วงกลางวันถึงบ่ายต้นๆก็ทำงานนัดลูกค้า
ค่ะ
หรือทำแผนลูกค้า
ค่ะ
แล้วบ่ายแก่ๆค่อนๆเย็นก็ไปรับลูก
อืม
อ่า
ก็ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ต้องการ รูปแบบชีวิตที่ต้องการได้มากขึ้นออกแบบได้อืม
อ่า เอาพูดง่ายๆก็คือว่าเรามีเวลาในการจะดูแลด้านอื่นของชีวิตด้วยให้มันสมดุลมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
วันหยุดเราอย่างโบกับพี่ชินอาจจะไม่ได้ชอบเที่ยวตามเทศกาลเท่าไรคนเยอะเนาะ
ไม่ชอบเที่ยววันหยุด
อา ก็เลือกวันที่ไม่ตรงกับชาวบ้านเขาได้
อ่า
อา นะคะก็ตั๋วเครื่องบินก็จะถูกลงด้วย
จริงไหม <laughs> ไม่รู้เนาะเรานั่ง First Class ไหม
อืม
ไม่เป็นไรเราประหยัด
ค่ะ
นะครับเราเป็นนักวางแผนการเงินต้องบริหารเงินให้เก่งให้คุ้ม
เก็บเงินค่ะ
ใช้ให้คุ้มค่านะครับเก็บเงินด้วยเราทำงานหาเงินคุ้มแล้วก็ เก็บเงินด้วย อ่ะกลับมาที่เรื่องบริหารเวลาพูดง่ายก็คือว่าการเรามองว่า RM เนี่ยที่เหมือนเป็นพนักงานสาขาเนี่ยก็คือลูกจ้างคนหนึ่งแหละที่ทำงานตามกรอบเวลาที่ระบุเอาไว้
อืม
อันนั้นในกรอบเวลาที่ระบุเอาไว้เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ค่อยมีอิสระมากคือโอเคมันมีอิสระประมาณหนึ่งสมัยพี่เป็นพนักงานเงินเดือนเราจะทำธุระอะไรก็ต้องลา
อืม
ใช่ไหมนายจ้างให้ลาก็ดีไปนายจ้างไม่ให้ลาหรือหงุดหงิดหรือแบบเราติดงานก็แม้กระทั่งตัวเราเองไม่ต้องนายจ้างหงุดหงิดอะเรากังวลเรื่องงานบางทีก็อาจจะไม่ค่อยอยากทำ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อย สบายใจอยากจะลาไปเนาะ
อืม
นั้นแต่ว่างาน FA แปลว่าง่ายๆคือ เราสะดวกเวลาไหนธรรมดาเสาร์อาทิตย์เช้ากลางวันเย็นค่ำ
ค่ะ
ตอนไหนยังไงเราสามารถ modify ได้ถ้าพูดแบบนี้
ถูกต้องเรื่องเวลางานเรื่องเวลาดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองออกกำลังกายก็
อ่า
จัดเวลาของเราได้
เรียกว่า ทำงานเนี้ยสามารถบริหารเวลาดูแลได้รอบด้านจริงๆเนาะ
อืม
มีเคสพูดถึงแล้วมีเคสเล่าให้ฟังเวลาช่วงนี้เหลือมีเรื่องให้เล่าให้ฟังก็จำเคสได้ไหมที่เราเคยเจอที่เขาบอกว่าลูกค้าเขาเป็นกลุ่มคนกลางคืนอะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ อันนี้เป็นพี่ที่อยู่ทีมอื่นนะครับ
ค่ะ
ก็นัดลูกค้าได้แค่ตามวงเหล้า ตอนกลางคืนตามร้านเหล้าแล้วก็ไปพูดคุยแผนการเงินคุย
<chuckles>
Product การเงินในวงปาร์ตี้
ก็กลุ่มที่เชี่ยวชาญในเวลาที่
ที่เหมาะสม
สะดวกอา
ตามนั้นนะครับดังนั้นเป็นเรื่องของการบริหารเวลาในงาน
ค่ะ
FA เนี่ยอิสระตามไลฟ์สไตล์ของคุณอิสระตามตลาดที่คุณทำ
อืม
นะครับอันนี้เป็นจุดแข็งที่เรียกว่าบริหารจัดการได้นะครับแล้วก็สามารถจัดการเวลาในรอบด้านอื่นในชีวิตได้ด้วยเนาะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของสุขภาพเรื่องของครอบครัว
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำได้หมดเลย ทีนี้ PPRM หลายคนอาจจะฟังแล้วมาถึงจุดนี้อาจจะเริ่มเกิดความอยากมาทำงานนี้แต่ไม่มั่นใจยังไม่รู้ว่ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะ เขาจะ work ไหมมันจะเสียเวลาเปล่าหรือเปล่าให้บัวเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วงาน
อืม
RM Bank หรือ Marketing Officer ในแบงก์สาขาเนี่ยหรือ CSO ก็ตามเนี่ย
อืม
เขามีทักษะหรือจุดแข็งอะไรหรือมีประสบการณ์อะไรที่เขาถ้าติดตัวมาแล้วเนี่ยเอามาทำงาน FA อิสระกับ Money Adwise เนี่ยแล้วจะสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ถ้าใช้คำว่าสำเร็จได้ง่ายขึ้นเนี่ยชัดมากเลยก็คือความรู้เดิมที่มีอยู่แล้วจากการทำงานที่ธนาคารเนาะ
อืม
อาจจะมี license มาแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็น license ด้านการลงทุน IC license นะคะหรือด้านประกันบางท่านก็มีการสอบเป็นนายหน้าประกันต่างๆอา
หรือ License Unit Link
ใช่ค่ะ
จริงๆทำงานนี้ต้องมีอยู่แล้ว
อืม ก็จะร่นเวลาในการไปเรียนไปสอบได้เยอะเลยนะคะรวมไปถึง ทักษะเดิมที่มีอยู่แล้วที่ได้พูดคุยกับลูกค้าบุคลิกภาพที่ถูก train มาอย่างดีนะคะในการดูแล
อืม
mindset ในการดูแลลูกค้าต่างๆตรงเนี้ยก็คือเอามาใช้ต่อยอดได้ก็จะเติบโตได้เร็วกว่าคนอื่นด้วย
เรียกว่าจริงๆก็คือ เหมือนคุณทำงานเดิมอะ
อืม
แต่แค่เปลี่ยนพื้นที่
อา
เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
มีอาวุธใหม่ๆมีเครื่องมือใหม่ๆอืมใช่
แค่นั้นเองแต่เรียกว่า ถอดทักษะถอด skill ความรู้เดิมๆเนี่ยยกมาทั้งก้อนมาใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เรียกว่าพูดง่ายๆคือถ้า RM ย้ายมาเป็น FA เนี่ยเหมือนว่า ได้เปรียบกว่าอาชีพอื่นๆอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องการเงินการลงทุนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า ทำงานแล้วกลับบ้านมี hobby อย่างอื่นเนาะแต่ถ้าคุณชอบการลงทุนอยู่แล้วเนี่ย
อืม
คุณจะยิ่งมีความรู้ที่มากขึ้นละเอียดมากขึ้น
อืม
นะครับเรามาทำงานนี้ก็จะง่ายขึ้นสำเร็จมากขึ้น
อืม
mindset ก็ได้
ค่ะ
รวมถึงประสบการณ์ในการเจอลูกค้าดีลกับลูกค้าทั้งเคสที่สำเร็จและเคสที่เขาปฏิเสธ
อืม อืมคุ้นเคย
อันนี้เป็นความแข็งแกร่งทางจิตใจคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับดังนั้น
ใช่ๆ
PPRM ก็มีโอกาสสำเร็จในงานนี้ได้ค่อนข้างมากนะครับมีตัวอย่างจริงเยอะมากนะครับที่มาทำงานนี้ย้ายสายงานจาก RM Bank พนักงานสาขาพนักงานธนาคารเนี่ย มาอยู่เป็น FA อิสระนะครับ แล้วประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมากๆเลย หลายๆเคสนี่ไม่ได้ไปเอาลูกค้าเก่ามาเลยนะ
อืม
แต่ใช้ skill ตัวเองเนี่ยแล้วหาลูกค้าใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
100%
อืม
เก่งมากนะครับดังนั้นพี่ๆที่เป็น RM Bank เป็นพนักงานธนาคารแล้วฟังมาถึงจุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าคุณมีข้อได้เปรียบกว่าอาชีพอื่นเยอะเลยนะครับนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสนใจงานนี้ก็ติดต่อมาที่เราได้นะเรายินดีให้คำแนะนำนะครับรวมถึง coaching ให้กับทุกๆคนนะครับโดยเรียกว่าเป็น CFP ตัวจริงที่ทำงานจริงเรา2คนเองนะครับ ให้น้องบัวเล่าให้ฟังหน่อยว่างานเนี้ยคือจริงๆน้องบัวมีประสบการณ์มากกว่าพี่เราสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้าง Impact ในทางที่ดีกับผู้คนยังไงได้บ้าง
หลักๆเลยก็คือเราช่วยเขาให้ไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการ
อันนี้เมื่อเทียบกับถ้าเราอยู่ใน RM Bank เหมือนเดิมเนาะ
อา
เรามาเป็น FA แล้วแตกต่าง
อาคือเอาที่ชัดเจนที่โบรู้สึกเราจับต้องได้อะค่ะ
อืม
ก็คือเรื่องของการทำให้ลูกค้าไปถึงเป้าหมาย ที่เขาต้องการได้อย่างชัดเจนเพราะว่าเวลาเราไปคุยกับลูกค้าด้วยงานเราอะค่ะเราทำให้ลูกค้ามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วหาเครื่องมือที่เหมาะสมกับเป้านั้นๆ ทำให้เขาไปถึงเป้าได้โดยที่เรามีอิสระในการให้คำแนะนำในการเลือกสินค้า ที่หลากหลายแล้วก็ เอามา compare ให้เขาเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าจุดเด่นจุดด้อยอันไหนน่าจะเหมาะกับชีวิตเขากับตัวเขากับไลฟ์สไตล์เขามากที่สุดซึ่งถ้าเทียบกับ พี่ๆที่อยู่ธนาคารอาจจะเป็นข้อจำกัด
อืม
น่ะในระดับหนึ่งเพราะว่าด้วย product ที่มีอยู่หรือด้วย KPI ด้วยยอดด้วยเป้าที่เขารับมาอะค่ะอาจจะทำให้ ถ้าพูดตามตรงอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ในการพูดคุยกับลูกค้าในการดึงลึกๆในรายละเอียดไปถึงชีวิตเป้าหมายลูกค้าจริง
ลึกๆเยอะๆ หรือจริงๆอ่ะจริงๆเขาก็อยากจะให้บริการให้ดีแหละแต่ว่าไม่มีเวลาหรืออาจจะไม่มีเครื่องมือในการจะทำเป้าให้ลูกค้าให้ชัดเจน
ๆอืม ค่ะ ถูกต้อง ใช่
อย่างอ่ะอันนี้ฟังแล้วก็เลยนึกถึงเคสหนึ่งเลยเป็นน้องที่ตอนนี้ก็ อดีตอยู่ในแบงก์เดียวกัน ก็เคยคุยกับเขาว่าแล้วเขาซื้อของของธนาคารอะเขาวางแผนอะไรไหมทำอะไรบ้างก็ถามมาแล้วเราก็ถามกลับไปว่าเอาแล้วคำนวณเป้าหมายให้ดูหรือเปล่าคำนวณมูลค่าเงินให้ดูหรือเปล่านั่นนี่บอกว่าไม่ได้ทำ
อืม
ซึ่งจริงๆก็คือพี่ๆเขาอยากทำแหละแต่ว่าไม่ได้มีเวลาหรือขาดเครื่องมือหรือจริงๆขาดทักษะ
อืม อาอย่างที่บอกเนาะ
ในการ ให้บริการ
ข้อจำกัดเวลาในการให้บริการทักษะบางอย่างรวมไปถึงสินค้าที่มีอยู่ในมือ
อืม อืม
พอมันขาดหลายๆอย่างอะค่ะทำให้มันเป็นข้อจำกัดที่ถึงเขาตั้งใจอยากจะทำมันก็อาจจะทำไม่ได้
แล้วก็รวมถึงสินค้าที่เลือกอาจจะต้องทำตามนโยบายของ
อืม
นายจ้างที่ผลักดันมาในช่วงรอบอาจจะสัปดาห์นั้นเดือนนั้นหรือวันนั้นอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นข้อจำกัดในการให้บริการเนาะกับการงาน
อืม
FA เนี่ยก็คือ เราทำเป้าให้ชัดก่อน
อืมเป้าลูกค้าให้ชัดอา
คำนวณได้ชัดก่อนซึ่งทาง Money Adwise เองเนี่ยเรามีเครื่องมือทำแผนการเงินทั้งเวอร์ชันยากและเวอร์ชันง่ายนะครับดังนั้นพี่ๆที่อาจจะสนใจงานนี้ไม่ต้องกังวลว่าโอ้โหที่ปรึกษาต้องยากมากแน่เลยเรามีทั้งเวอร์ชันที่แบบย่อๆกับเวอร์ชันแบบเวอร์ชันเต็ม
อืม
full steam ถอดตำราออกมา
อืม อืม ค่ะ
ให้ทุกคนได้เลือกใช้นะครับเราตั้งทำให้เป้ามันชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยมาดู solution มันควรจะมีอะไรบ้างซึ่งเรามี partner หลากหลาย
อืม
ดังนั้นการให้คำแนะนำ ก็จะมีอิสระมากขึ้นแล้วก็สามารถเลือกของที่หลากหลายได้ยิ่งขึ้นนะจุดเปลี่ยน ที่จะทำให้ RM เนี่ย เปลี่ยนมาทำงานเป็น FA อิสระเนี่ย ให้โบเล่าให้ฟังหน่อยว่าอะไรมันคือ turning point หรือมันคือแบบ trigger point ที่ให้เขา คิดถึงเรื่องนั้นว่า
Trigger point
ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองและต้องทำอะไรสักอย่างกับชีวิตแล้ว
ถ้าไม่นับว่าจะโดน
ไล่ออก
เสี่ยงตกงานย้ายงานปิดสาขาใช่ไหม
ปิดสาขา
ถ้าด้วยตัวส่วนบุคคลเอง
เรียกว่าเปลี่ยนตัวเองก่อนจะโดนบังคับเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวเองหลายๆหลายหลายคนที่มาคุยกันก็จะมาด้วยคำพูดคล้ายๆกันก็คือรู้สึกแบบเหมือน burnout เนาะ
อืม
คือรู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้
ทำได้ดีกว่านี้
ทำได้ดีกว่านี้แล้วยิ่งหลายๆคนมีความรู้เยอะขึ้นอยากพัฒนาตัวเองไปหาความรู้ไปเรียน CFP Module 1 Module 2มาเห็นภาพแผนการวางแผนการเงินที่
จริงจังมากขึ้น
จริงจังมากขึ้นเป็นประโยชน์ได้มากขึ้นลงรายละเอียดได้เยอะขึ้น แต่ด้วยข้อจำกัดจากงานที่ทำอยู่อะค่ะก็ทำให้รู้สึกแบบโอ้ยังไม่ได้พูดได้เต็มที่ยังไม่ได้ให้คำแนะนำลูกค้าได้ลึกๆอย่างที่จริงๆทำได้ด้วยความรู้ที่เยอะขึ้นแล้ว
อืม อืม
มันก็รู้สึกเหมือนแบบอึดอัดเนาะศักยภาพเยอะแต่ทำไม่ได้
ฉันมีคุณค่าฉันรู้ตัวเองแล้วฉันมีคุณค่าฉันมีความสามารถมากกว่านี้แล้วแต่เรียกว่าโดนกดอยู่
เออใช่ อา
ฉันอยากจะ
ค่ะ
break free
มันก็อาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยรู้สึกไม่ได้ปล่อยของ
รู้สึกเหมือนกับ
เออ
เรา อาจจะเรียกว่าเป็น value คุณค่าภายในเรามันไม่ได้รับการใช้งาน
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกเหมือนไม่ได้มีการ recover ในการทำงานแล้วก็กลายเป็น
เออ
burn out ไป
เออซึ่งจริงๆก็มองในมุมที่ดีก็คือเข้าใจตัวเองแล้วรู้ว่าอยู่ในจุดที่
อืม
ทำได้ดีกว่านี้ อา
อันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่เราเคยได้คุยมาเนาะ
ค่ะอืม
นะครับดังนั้น พูดง่ายๆเลยก็คือว่างาน FA อิสระเนี่ยเมื่อเทียบกับ RM Bank อ่ะจริงๆทั้งสองงานมันคืองานที่ดีทั้งคู่แหละ
อืม
มันคืองานสุจริตทั้งคู่เนาะเพียงแต่ว่าคุณค่าหรือโอกาสหรืออิสระในการได้ทำอะไรเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าในหลายๆเคสที่เราคุยเพราะวันนี้เราคุยเรื่อง RM Bank เนาะ trigger คืออะไรก็คือ trigger ก็คือเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากกว่านั้นจะทำอะไรได้มากกว่านั้น
อืม อืม ค่ะ
มากกว่าแค่เรียกว่ารายได้เขาจะได้มากกว่านั้น
ค่ะ
เขาอยากเป็นประโยชน์ที่มากขึ้นลึกซึ้งขึ้นชัดเจนขึ้นก็เปลี่ยนมาทำเป็น
อืม
FA อิสระ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น point ที่ดีนะครับจริงๆก็เป็น point ที่มีความหมายที่มากกว่าแค่เรื่องเงิน
อืม
แต่เป็นเรื่องของคุณค่าว่า เราจะทำอะไรให้กับผู้คนได้มากขึ้นด้วย
อืมเพราะว่าเรื่องเงินชัดเจนอยู่แล้วถ้าทำได้ดียังไงรายได้มัน
อันนั้นสำเร็จอยู่แล้วรวยอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
แต่คุณค่าที่ส่งมอบให้กับผู้คนต่างหากเนาะรอบข้างอันนี้คือสิ่งที่เติมเต็มชีวิต
อืม
มากไปกว่าเรื่องเงินขึ้นไปอีก สุดท้าย PPIM ฟังมาแล้วตอนนี้สมมุติว่าเรา present ได้ดีแล้วกันนะแล้วเขาอยากทำงานกับเราแหละนะครับเนาะมาถึงจุดนี้เนี่ยแล้ว
<chuckles>
เขาจะสบายใจได้ไงว่าเขาจะทำงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นหรือแบบสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะพอไปเรื่องเงินเนี่ยการคำนวณหรือการดูแลมันก็ต้องอาศัยเครื่องมือนะเราคงไม่มานั่งกดเครื่องคิดเลขทุกกรณีเนาะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทาง Money Adwise เนี่ยเรามี solution หรือมีทางออกไงให้กับ PPIM ที่อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่
อ๋ออันนี้สบายใจได้เลยค่ะคือเรามีเครื่องมือพร้อมมากอย่างของเราเองเนี่ยเรามีเครื่องมือในการช่วยในการวางแผนการเงินนะคะทั้งเวอร์ชันง่ายทั้งเวอร์ชันยากนะเอาไปใช้ลูกค้าโฟกัสหลักๆเลยก็คือตอบโจทย์เป้าหมายเป้าลูกค้า ด้านต่างๆทางด้านการเงินไม่ว่าจะทำเป็น Single Plan ทำเป็นแผนองค์รวมมีพร้อมให้ทั้งหมดเลยรวมไปถึงนอกจากโปรแกรมทำแผนการเงินแล้วเมื่อลูกค้าฟังแล้วโอเคเห็นด้วยอยากทำตามนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เกี่ยวข้องซึ่งเรามี ให้บริการนะคะกับ partner เราเจ้าต่างๆเนาะทาง partner เราแต่ละที่อะค่ะเขาก็จะมีเครื่องมือในการที่ช่วยดูแลลูกค้าหลังจากนั้นซึ่งตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือของเราเองเครื่องมือของ partner เราเนี่ยค่ะก็คือสะดวกสบายแล้วก็ paperless ทั้งหมดเลย
เรียกว่าดูแลได้จริงๆทำจากที่ไหนก็ได้
ใช่
ไม่เดี๋ยวนี้จริงๆที่ไหนก็เป็นแอปพลิเคชันหมดละ
ใช่ค่ะ
สะดวกสบายมากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีก
อืม
เนาะก็คือ ก่อนที่จะไป take action อ่ะพูดง่ายๆคือตัวระบบของเราเนี่ยมันโฟกัสที่ชีวิตลูกค้าเป็นหลัก คือถ้าเทียบกับตอนสมัยพี่อยู่แบงค์นะไม่รู้ตอนนี้
อืม
เป็นยังไงบ้างนะครับแต่สมัยพี่ตอนอยู่แบงค์เนี่ย
ค่ะ
database หรือตัวระบบของธนาคารส่วนใหญ่จะเป็น database ลูกค้าที่ลูกค้ามีอะไรอยู่ที่ไหนบ้างนะแล้วเหมาะจะนำเสนออะไรเพิ่มเติม
อืม อืม
นะครับเราก็จะดูเรื่องพวกนั้นกันนะ list รายชื่อออกมากันแล้วไปคุยเนาะแต่โปรแกรมที่เรามีเนี่ยพูดง่ายๆคือเราโฟกัสที่เป้าหมายกันกับลูกค้า crack ชีวิตลูกค้าออกมาแล้วก็ทำเป็น
อืม
แผนการเงินให้ดูว่าแต่ละด้านว่าต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะ
จะเกษียณจะค่ารักษาพยาบาลจะ
อืม
โรคร้ายแรงจะส่งลูกเรียน
อืม
ประกันชีวิตธุรกิจ
ภาษี
ภาษี
อืม
เราทำให้มันชัดเจนก่อนแล้ว solution ค่อยตามมาที่พอจะใช้ partner อะไรเราก็มี partner ที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยมา support การ operate ต่างๆ
อืม
การดำเนินการต่างๆอยู่แล้วที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับแล้วก็อันนี้ ensure PPRM ที่อาจจะอยากมาอยู่กับเราเนาะ partner ที่เราเลือกมาเนี่ยเราเลือกเจ้าใหญ่ๆมั่นคงแน่ๆแล้วก็มีความทันสมัย
อืม
มาให้พี่ๆได้ใช้ทำงานเรียกว่าเป็นมือไม้เป็นเครื่องมือให้พี่ทำงานนะครับเราคัดมาอย่างดีแล้วดังนั้น พี่ๆท่านใดที่อาจจะฟังคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจงานนี้นะครับเราให้สบายใจได้นะเรามีทางออกมี solution ให้ทั้งเครื่องมือการสอนการ coaching
อืม
แล้วก็ตัวเราเองสองคนก็มีประสบการณ์เป็น10 ปีแล้วในการทำงานนี้แบบอิสระด้วย
ค่ะ
นะครับนี่เป็นประเด็นสุดท้ายที่วันนี้พูดคุยถึง RM กันก็ชัดเจนมาก นะครับ ก็ปิดท้ายนะครับวันนี้ได้ข้อมูลจากน้องโบไปเยอะเลยเนาะสำหรับ PPRM นะครับท่านใดที่กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับอยากจะเรียกว่านอกกรอบแล้วกันเนาะ
อืม
liberate ตัวเองจากอาชีพเก่านะครับแล้วก็มองหาหรือสนใจงาน FA อยู่แล้วนะครับก็พิจารณา Money Adwise เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเรามาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่มองว่าตัวเองมี ความรู้ความสามารถนะครับมีสิ่งที่อยากจะส่งมอบที่มากขึ้น แล้วก็อยากมีอิสระในการทำงานบริหารเวลาอยากมีความเรียกว่ามีผลกระทบกับผู้อื่นที่ดีมากยิ่งขึ้น
รวมถึงอยากมีรายได้ที่สูงขึ้น
มีอิสระ มากขึ้น แล้วก็อยากมีรายได้ที่สูงขึ้นด้วยนะครับการเติบโตที่ตามเรียกว่าตามผลงานจริงนะครับติดต่อเข้ามาได้
อืม
นะครับ สำหรับเทปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้า ยังเป็นอาชีพอะไรเนี่ยเรามารอดูกันนะครับมีอีกหลายอาชีพที่เราทำการบ้านเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับท่านใดที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้วมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือ channel เราน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับกับหลายๆท่านรอบๆตัวด้วยเนี่ยก็ฝาก Subscribe นะครับแล้วก็สามารถกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆเนาะ พี่ๆธนาคารท่านใดฟังแล้ว แชร์ต่อให้เพื่อนๆในสาขาได้นะครับและแชร์ให้หัวหน้าระวังนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ